Gossip Star บันเทิงวันนี้เริ่มต้นกันด้วย ออแกไนซ์ แถวหน้าของเมืองไทยอย่างพี่ก้องปิยะนะคะที่ได้ออกมาเปิดใจหลังได้ร่วมกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงจัดพิธีไว้อาลัยให้กับนักแสดงสาวผู้ล่วงลับคุณแตงโมภัทรธิดาค่ะ วันพรุ่งนี้แล้วนะคะศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่จะเริ่มพิธีไว้อาลัยให้กับนักแสดงสาวแตงโมภัทรธิดาเป็นวันแรกตามหลักศาสนาคริสต์ณคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพค่ะโดยการจัดพิธีในครั้งนี้เรียกว่าได้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงก็มาร่วมกันจัดงานให้นะคะไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์สตาร์อย่างพี่อ้ำพัชราภานักปั้นมือทองพี่เอสุภชัยที่ก็จะดูแลเรื่องการจัดดอกไม้ต่างๆรวมถึงพี่ก้องปิยะค่ะที่จะเป็นคนคอยดูแลผู้ที่มาร่วมพิธีพร้อมกับภาพรวมงานทั้งหมดซึ่งทาง Gossip Star บันเทิงก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับทางพี่ก้องปิยะนะคะโดยเจ้าตัวก็เผยค่ะว่าการได้ร่วมจัดงานในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการส่งน้องแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายถึงแม้ว่าจะเสียดายที่วงการบันเทิงต้องสูญเสียนักแสดงมากฝีมือไปอีกหนึ่งคนแต่ตนก็เชื่อว่าน้องได้ไปอยู่กับพระเจ้าแล้วไปฟังเสียงพี่ก้องกันค่ะ
หลายๆคนที่รักน้องแตงโมก็ส่งคนมาช่วยกันเยอะมากในแง่ของบุคลากรคนนะคะซึ่งตอนนี้พี่ก็ไปอยู่ในช่วงของการช่วยกับคริสตจักรทั้งสองแห่งในการร่วมกันร่วมกัน manage คนแล้วก็ organize คนอย่างนี้นะคะส่วนพี่เอสุภชัยกับพี่อ้ำก็แน่นอนอยู่แล้วก็เป็นสปอนเซอร์หลัก ในการที่ดูแลทุกอย่างในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยน้องเอื้องจากน้องโมเป็นคนน่ารักนะต้องพูดตรงๆว่าจากที่ คบกันมานานนะคะแล้วโมก็น่ารักพี่มากพี่ก็รักน้องโมนะโมก็คงจริงใจอะไรอย่างเงี้ยฉันเองก็ดีใจนะคะที่ทางคริสตจักรแห่งความสุขนะก็ติดต่อมาพี่ช่วยงานนี้พี่ก็เสียดายนะพี่ก็รู้สึกว่าแหมเสียดายพอรู้ข่าวน้องก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันเพราะก็ รู้สึกว่าเรามี นักแสดงศิลปินที่มีคุณภาพมีคนดีๆอยู่แล้วก็มีความรับผิดชอบแล้วก็เป็นคนที่รักคนที่ทุกคนรักเนี่ยแหมไม่น่ารีบไปตอนนี้ก็อยากทำให้โมอ่ะมีความสุขที่สุดแล้วก็ขอให้โมเนี่ยได้ไปอยู่กับพระเจ้าอย่างมีความสุขที่สุดสามารถร่วมร่วมอะไรกันได้ทางออนไลน์ด้วยทางที่เป็นเอ่อเด็กดูต้องดูทางคริสตจักรของแห่งความสุขได้